ใน part 2นั้น American accent จะถูกใช้อยู่ประมาณ 30 กว่ากว่าเปอร์เซ็นต์ British accent ก็ประมาณ 30%ส่วน Canadian กับ Australian จะอยู่ประมาณที่ 15%ของแต่ละ accent นั่นเอง ฉะนั้นแล้ว accent ที่เป็นเรียกว่าไม่ใช่เป็น accent หลักก็จะมีเอาเข้ามาบ้างนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเกินไปที่เราจะต้องไปโฟกัสกับ accent Canadian กับ Australian ขนาดนั้น ยังไงก็ตามในการฝึก TOEIC ก็จะแนะนำให้ฝึกกับ American accent ก่อนเป็นหลักนั่นเองนะครับ แต่ในเรื่องของการเฉลยและคำตอบมาดูกันดีกว่านะครับผม ข้อที่ 7 ครับ Who will print the financial statement? ใครจะเป็นคนพิมพ์ statement นะครับ statement เราใช้ทับศัพท์ได้เนาะก็คือใบที่อธิบายรายรับรายจ่ายของหรือบัญชีของคนนั่นเอง statement เราก็ใช้ทับศัพท์อยู่แล้วนะครับ โอเคคำตอบคือข้อไหนครับข้อ A Anthony will five pages long a quarterly budget report ตรงนี้ชัดเจนมันเป็นเรื่องของเทคนิคของ WH question ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า who who expect คำตอบที่ตรงไปตรงมาเลยก็คือคนนะครับ ฉะนั้นข้อที่มีคนก็คือข้อ A นั่นเอง Anthony will Anthony will จริงๆแล้วเขาพูดแบบ conversation ถ้าเกิดเขียนตาม grammar ให้ถูกต้องก็คือ Anthony will print นั่นเองนะครับแต่ว่าเราละ print ออกไปได้ในฐานที่เข้าใจระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง ส่วนข้อ B 5 pages long ควรจะเป็นคำตอบของคำถามที่ถามว่า how many pages ถูกไหมครับ แล้วข้อ C ควรจะเป็นคำตอบของ what will be printed นั่นเองอ่ะอย่าลืมว่า budget แปลว่างบประมาณและ quarter หมายถึงไตรมาสนะครับผม ฉะนั้นคำศัพท์ 2 อันนี้ essential นะครับ จดไว้ด้วย ส่วนข้อ 11 ครับ Canadian accent the weather forecast for the next week calls for rain โอเค มาแปลกันครับ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า อย่าลืมว่า part 2 มีประโยคบอกเล่าอยู่ด้วยประมาณ 10%นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราจะ predict คำตอบอะไรไม่ได้เลย เพราะประโยคบอกเล่า เราไม่รู้นี่ว่าคำตอบมันต้องเป็น response ที่เหมาะสมมากกว่าที่จะเป็นคำตอบ ถูกไหมครับพยากรณ์อากาศบอกว่าสัปดาห์หน้าจะมีฝนตกโอเค calls ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ calls ที่แปลว่าโทรศัพท์ได้อย่างเดียว แต่ calls มันอาจจะหมายถึงพูดถึงบอกว่าได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นก็มาดูในคำตอบกันดีกว่านะครับข้อ A that's typical for the season คำศัพท์กับ typical หมายถึง normal typical normal ความหมายเดียวกันนะครับ ข้อ B boy ครับ I called but he didn't answer อันนี้มาหลอกกันแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาใช้คำว่า calls ใน question แล้วก็มีการเบิ้ลคำว่า call ใน answer ซึ่งถ้าเกิดไม่มั่นใจมันก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นสิ่งเดียวกันหรือเปล่า แต่ต้องดูความหมายให้ดีนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของโทรศัพท์เลย แต่ข้อ B บอกว่าฉันเป็นคนโทรไปแต่เขาไม่ตอบ แต่คำถามไม่ได้ถามถึงเรื่องนี้นะครับคำถามหรือประโยคบอกเล่าพูดถึงแค่ว่า จะมีฝนตกในสัปดาห์หน้า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโทรศัพท์ไป ฉะนั้นข้อ B boy ก็ตัดทิ้งได้นะครับ ข้อ C cat right after the evening news ทันทีหลังจาก right after หมายถึงทันทีหลังจากข่าวภาคค่ำ โอเค ก็ไม่ใช่ best response best response คือข้อ A นะครับผม บอกว่าสัปดาห์หน้าจะมีฝนตก พยากรณ์บอกว่าสัปดาห์หน้า ฝนจะตกก็เป็นเรื่องปกติสำหรับฤดูนี้ This is the best response นั่นเองนะครับข้อที่ 15 ครับ British accent should we eat at home or go out should we eat at home or go out เป็น alternative question เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง home or go out กินที่บ้านหรือกินข้างนอก ก็ต้อง confirm บ้านหรือข้างนอก แต่อันนี้ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าคำตอบคือข้อ C cat นั่นเอง เรียกว่า เจอบ่อยที่คำถาม คำตอบของคำถามข้อนั้นตอบเป็นคำถามอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ได้ตอบ pinpoint ไปเป๊ะๆแต่ฉะนั้นลักษณะแบบข้อนี้วิธีการทำก็คือคุณจะต้องดูว่า choice A ที่ได้ยินมา choice B ที่ได้ยินมา มันตัด choice ในหัวเราทิ้งไปได้หรือไม่นะฮะ กินข้างนอกหรือกินที่บ้าน They really liked it พวกเขาชอบมาก เกี่ยวอะไรกัน ไม่เกี่ยวนะครับข้อ B the recipe is on page 3 วิธีการทำอาหารอยู่หน้า 3 ส่วนคำตอบทำไมถึงเป็นข้อ C ครับ เพราะว่า ข้อ C มันคือการ point out ไปหาคำตอบอีกทีหนึ่งนะครับ เราควรกินที่บ้านหรือกินข้างนอก What's less expensive อะไร แพงน้อยกว่ากัน อะไรถูกมากกว่ากันใช่ไหมมันนี่ก็คือแบบ ถาม ตอบแบบเป็นคำถามอีกทีหนึ่งกินที่บ้านหรือกินข้างนอก แล้วอะไรถูกกว่ากันล่ะเรียกว่า ผลักภาระการตอบไปให้ผู้ถามอีกรอบหนึ่งใช่ไหมโอเค ข้อ 23 ครับ What color should we paint the office นะครับ ปกติแล้ว WH ที่ตามด้วย noun เช่น what color เราก็จะ expect คำตอบเป็น color ใช่ไหมครับ เป็น blue เป็น red pink black whatever นะครับ แต่ ใน choice นี้เรามาพิจารณาดูกันข้อนี้น่าสนใจครับ เพราะว่า คำตอบไม่ใช่ข้อ C ถึงแม้ข้อ C จะมี black and white ซึ่งเป็น สีนะฮะ แต่ว่านี่แหละความยาก มันไม่เชิงว่าความยาก แต่เรียกว่าความซับซ้อนที่เขาเพิ่มมันให้มัน มีความกิมมิคเล็กน้อยนะฮะ หรือมีตัวหลอกเราเพิ่ม คำถามอย่าลืม keyword ไม่ใช่แค่ what color อย่างเดียวแล้ว แต่มันคือคำว่า paint ด้วยนะครับ paint แปลว่า ทาสีใช่ไหมครับ สีที่เราควรจะทาออฟฟิศคืออะไร แต่ข้อ C ถึงแม้จะมีสีก็จริง แต่มันเอา keyword แต่มันมี keyword ที่ผิดคือคำว่า print เราไม่ได้จะปริ้นงานหรือจะพิมพ์งานดูให้ดีนะครับคำคือ paint ซึ่งมันเป็นความยากแหละข้อนี้น่าสนใจ เพราะว่าเชื่อว่าอาจจะฟัง paint เป็น print มีโอกาสฟังผิดได้นะครับผม What color should we paint the office? ก็ see that you can print it in black and white คล้ายๆกันแต่ก็ถือว่าเขาทำมาได้เนียนพอสมควรนะครับ paint กับ print คนละเรื่องกันนะครับ ซึ่งคำตอบควรจะเป็นข้อ A ครับ Let me see the choices again นี่คือการตอบแบบเรียกว่า indirect หรืออ้อมๆ ก็คือจะชิ่งไปหาคำตอบอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ สีเราควรทาสีอะไรกับ Office เดี๋ยวดู choice ใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวดู choice ใหม่อีกรอบหนึ่งแปลว่าเขายังไม่มั่นใจนั่นเองนะฮะโอเค26 ครับ Where is our manager's new office? Where คือ location expect location base สำหรับ basic question นะครับ ฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ ข้อ A no just the main entrance ไม่ การถาม WH แล้วตอบ yes no เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราสามารถที่จะ cross ข้อนี้ทิ้งไปได้เลย ข้อ B it hasn't been assigned yet มันยังไม่ถูกมอบหมายหรือกำหนดมาเลย assigned ก็แปลว่ามอบจริงๆ แปลว่ามอบหมายนะครับ หรือกำหนดได้เช่นเดียวกัน assigned แปลว่ากำหนดหรือมอบหมายในภาษาไทยนะครับ โอเค ส่วนข้อ C we didn't expect you to โอเค อะไร make sense สุดครับ ต้องบอกว่าข้อ A นี่ก็ไม่ make sense อยู่แล้ว ถึงแม้เราตัดด้วย no ไปแล้ว ส่วนข้อ C เดี๋ยวนะคำถามก็ถามถึง manager's new office new office ของ manager อยู่ที่ไหน แล้วคำตอบข้อ C บอกว่าเราไม่คาดหวังให้คุณทำทำอะไร มีอะไร expect ให้คุณทำไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันงงไปทั้ง choice เลยนะครับ ต้องเป็นข้อ B boy นะครับก็จริงๆ make sense นะครับ บอกว่าออฟฟิศใหม่ของผู้จัดการอยู่ที่ไหนมันยังไม่ได้ถูกกำหนดเลยโอเค